ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำเดียวเด้อ ซุปเทานะครับ ลาบเทา ลาบเทาแซ่บๆ นะครับ ลาบเทาครับ
อร่อยไหมครับ กุ้ง
กุ้ง จุ้ง
อยากกินกุ้งอะ
กินอ่างเด้อ ผู้ใดฮ้องยำแยะยำแยะ กินอ่าง จุ้ง มือนิ่งๆ ครับ คุณปื้ม
กินอ่างเด็ก
กินลาบเทาครับ ผักนอก มือผักนอกจ้ำแจ่ว ผักนอก ผักนอก
ผักขนอก
บัวบก เป็นยาสมุนไพร ทอดน่องไก่
น่องไก่เองเคยชอบไหม โอ้ย เออ
นึ่งจ้ำแจ่วนะครับ ผักนอก แซ่บๆ
โอ้โห โอ้
จับกล้องดี
โอ้โห พ่อครับ แมวดังไหมพ่อครับ
แมวหิวข้าวด้วย
โอ้ ดังมาก ดังมากเลย
ปื้มไม่ต้องพูด อยู่นิ่งๆ
อุ้ย
นี่ครับลาบเทาแซ่บๆ อันนี้แกงปลาเบอร์ไม่ต้องเดี๋ยวเอามาบัง แกงปลาครับเนี่ยแกงปลาค้อ
โอ้ น่าอร่อย
อยากแกว่งไปแกว่งมาเพิ่ม ครับนิ่งๆกล้องนะครับนี่นะมือ ปิดหน้ากล้องนะครับ
กินกุ้งอีกแล้ว
จุงจุงจุง
กิน
เพิ่ม
อีกละ อะไรน้องพ่อครับ
สุดเท่าเคยกินไหม กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้วครับ 4แล้ว เอา5 นาทีพอ ถึงยัง กินข้าวแซ่บๆ
ต่อเมื่อ
นึ่งผักนอก
อันสุดท้าย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ได้นึ่งข้าว
กินข้าวเย็นเอ็น กินข้าวเย็นเอ็นแน่
แข็งก็แข็งนิดหน่อย
แข็งแล้ว
แข็ง กินข้าวเย็น โอ้ย
ตามด้วยน่องไก่
โอ้ กุ้ง กินกุ้ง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 
อย่าบังเพิ่ม พอแล้วถึงยัง ถึงยัง มาเด้อแซ่บๆคำสุดท้าย
ยำ